ชาวราศีมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 9 กรกฎาคม คุณได้ 5 ดาบนะคะ เขาได้ 6 คทาไพ่ของเขาขึ้นมากับหัว จริงๆ พลังงานดีขึ้นแล้วนะในส่วนตัวของคุณมีนเองนะคะ 5 ดาบก็หมายถึงการยอมทิ้งนะคะ ข้อขัดแย้งนะคะ เดินหนีปัญหาตรงนั้น ก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่คุณทำตรงนี้หมายถึงแฟนเป็นฝ่ายถูกหรืออะไร แต่หมายถึงว่าคุณเองเนี่ยปล่อยวางได้นะคะ มันเป็นเรื่องที่คุณโตเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะเหมือนกับเอาเรื่องของความสัมพันธ์เป็นหลักดีกว่า เรื่องความขัดแย้งคุณทิ้งตรงนั้นได้ คุณปล่อยวางได้ ตัวเขายังได้6คทาที่ขึ้นมากับหัวแปลว่ายังมีความรู้สึกไม่พอใจนะคะ ไม่พอใจในสถานการณ์ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเป็นสถานการณ์รอบๆตัวเขานะคะ อย่างไรก็ตามมันมีพลังงาน True Love แล้วก็ Choose a New Direction คนที่เลือกหนทางใหม่ๆ น่าจะเป็นตัวคุณมีนะคะ คุณเลือกที่จะจบปัญหา เลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ก็มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นได้ เนื่องจากว่ามีพลังงานแห่งรักแท้นะคะ เขาเองก็รักคุณ คุณเองก็รักเขา ดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าการปรับตัวเข้าหากันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ได้โดยเร็วนี้แหละนะ